จะมาปล้นละจะมาปล้นระวังนะเออให้เขาปั่นแล้วให้ปั่น
อ๋อจะถีบจักรยานส่งอาหารให้แพ้
มันเสีย
แพ้รออยู่ข้างบน
มันโซ่มันติด
อ๋อรู้เลยว่าป้าถีบไม่ได้ แพ้ไม่สนใจละหนีไปแล้ว
อย่าไปเดินผ่านตรงนั้นนะ เดี๋ยวมันโมโห
มันกำลังขี้
มันจะ
ขี้ขี้ออกมา
อื้อใส่หัว
มันจะอื้ออื้อออกมาให้เขาเลย
มันมันเห็นช้างถือถ้วยอยู่มันวิ่งเข้ามาข้างหลัง
เออ
อยู่บ้างดิ จะมาปล้นละจะมาปล้นระวังนะเออให้เขาปั่นแล้วให้ปั่น
โอ้พี่ก็จะหมดแล้ว หนูกลัว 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 หลบแล้ว ดักหน้าดักหลังไปไม่ได้แล้ว เอ้ย ได้เหรอเขากินได้เหรอ
ถือไว้ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนให้มันแบ่งแบ่งให้มันกัดไปอย่าเพิ่งรีบให้ดิโอมันเอาไปแย่งกันข้างในเอ้ย
เอ้ย
มัน
เอาอยากได้อันนี้เหรอจ้าอย่าเพิ่งกินเลยจ้าแครอทจ้ากินแครอทจ้า
บอกว่า
ฮัลโหล
เห็นไหมเห็นไหม
ช้างหยิบขึ้นมาให้ใหม่
โอ้โหโคตรโตเดี๋ยว